อ๋อสวัสดีครับผม แฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุทุกคน วันนี้ก็มาถ่ายสัมงัวให้ FC เบิ้งนะครับเนาะ แม่นี่แหละครับ อยากขายไง อยากจำหน่ายออกเนาะครับเนาะ หาบ้านอยู่หาบ้านพักหวังไหม เพียงคืออยากให้ไปอยู่หงไหมดีครับ จำเป็นที่ต้องใส่เงิน ธ.ก.ส.เพิ่นเร่งรัดหนี้สินมาเนาะครับเนาะ จะได้ใส่หนี้ใส่สินเพิ่นนะครับผม เปิดราคาเลยนะครับเด้อ มีใบมีหลอดให้ครับผมว่าแม่นี่ใกล้สิคลอดเนาะครับเนาะ ที่สำคัญก็รับประกันท้องให้ ท้องเพิ่นก็มีใบมีหลอดให้เนาะครับเนาะ เนี่ยครับ8 เดือนหน่อยนะครับเด้อว่าแม่นี่เนาะครับเนาะ เบื้องไว้เบื้องหลอดเพิ่นครับผมเปิดไว้กับ85,000นะครับเด้อ งัวโครงสร้างใหญ่ๆแนวนี่ เปิดไว้ที่85,000เบื้องไว้เบื้องหลอดบันครับ นี่นะครับพอพันเพิ่นช็อกโกแลต เอาไปเฮ็ดงัว F1 F2 ได้เนาะครับเนาะใบหลอดไม่ให้ครับผม วันที่ผสมกับวันที่18 กุมภาพันธ์ วันที่18กุมภา ฮะ กุมภา ฮะกรกฎาโอ้กรกฎาครับผม วันที่18กรกฎาคมพ.ศ. 2564ครับผม กำหนดคลอดวันที่28เมษายนนะครับเนาะจ้อๆเนี่ยครับผม ที่ได้กินน่องจ้อๆเนี่ยเนาะครับเนาะ เนี่ยครับความสูงเพิ่น150ถึง155เนาะครับเนาะงัวแม่นี่ อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับเด้อ กีบเล็กกีบเท่างามดีครับผม คุณครับโครงสร้างเพิ่นใหญ่ดี แฟนเพจแฟนคลับ FC มักงัวโครงสร้างใหญ่ๆ ออกสไตล์ประมาณกึ่งๆกระทบจักน้อยเนาะครับเนาะแม่นี่ บ่โดนก็ได้กินน่องครับเนี่ย ในด้านกีบเล็กกีบเท่าเพิ่นบ่ต้องห่วงนะครับเด้อคอเขาเพิ่นก็บ่ต้องห่วงครับคุณนะครับ สวยงามดีทั้งหน้าทั้งหลังเนาะครับเนาะ กีบเล็กกีบเท่าเพิ่น งามเป็นงามแล้วครับงัวแม่นี่ คุณครับเอาไปบ่โดนก็ได้กินน่องเนาะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็พอพันธุ์เพิ่นก็คัดสรรมาอย่างดีเนาะครับเนาะมีใบมีหลอดให้พร้อมนะครับที่สำคัญก็ได้ เปิดด้วยกับ85,000นะครับเด้อ ภาคอีสานส่งให้ฟรีเนาะครับเนาะ ฟรีทั่วภาคอีสานครับผม นี่ครับแม่นี่ครับผม ขึ้นมาอยากได้ก็ด่วนครับผม ราคาถือกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับผม85,000ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะครับเนาะ โครงสร้างไงที่สำคัญก็ซื้อหนึ่งได้สองนะครับนี่ได้เร็วๆนี่พร้อมนะครับเนาะ เดือนเมษายนนี่ก็ได้แล้วครับผม วันที่ 28 เมษายนกำหนดคลอดเพิ่นเนาะครับเนาะ ยังนะครับ งัวอ่างหลางอ่างใหญ่ๆ ออกสไตล์ประมาณกึ่งๆลูกกระทบจังน้อยนี่นี่แหละครับแม่นี่แหละ เพิ่นจะเอาไปกินน่องอยู่ครับเนี่ย ถ้าได้ลูกแม่ก็โหสุดยอดแล้วครับเนี่ย เอาไปเสี่ยงเบิ้งเนาะครับเนาะว่าสิได้ตัวผู้ตัวแม่ ซื้อหนึ่งได้สองรับประกันให้ครับขาทกขาถอน หางงกหางดอกรับประกันให้ครับ นี่คือแม่นี่เนาะครับเนาะรับประกันให้เลยครับผมขาทกขาถอนหางมกหางดอก บ่มีผิดหวังนะครับเนาะนี่แหละครับ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละครับผม อยากได้ด่วนนะครับเด้อ อยากให้ FC ของฮั้วเฉ่าเย่าได้กินน่องงัวเนาะครับเนาะ ผู้ใดมักกินน่องงัวก็ด่วนเลยครับผมได้กินแน่นอนนะครับเนาะ ถ้าตอนเพิ่นคลอดแล้วลูกแล้วบ่นอนหลับถ้านอนหลับก็บ่แน่นะครับเด้อ ตัวแม่เพิ่นอาจจะได้กินเนาะครับเนาะคันนอนหลับเผลอนอนหลับก่อน คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ